โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แอป Lazada นะครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ตี้นะครับ มาอยู่กันในเกม The Sims 4 นั่นเองนะครับ โดย mission ที่ผมจะเล่นให้เขาวันนี้นะครับ คือการส่งให้เขาไปเรียนมหาลัยนั่นเองนะฮะ ผมอยากพาเขาไปเข้ามหาลัยมากๆเลยตอนนี้นะครับ แล้วผมจะลองซื้อ คอมให้เขาสักเครื่องหนึ่งกันเผื่อเขาจะ มีไว้ใช้นะครับ แล้วก็เข้ามหาลัยได้ เกมนี้ผมคิดว่าก็คงทำให้ใครหลายๆคนนี่ กลับมาคิดถึงอะไรแบบนี้บ้างนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าไม่มีใครอะที่ไม่เคยเล่นเกมเนี้ยอย่างแน่นอนอะทุกคนต้องเคยเล่นอะในชีวิตอะ จริงๆนะ มันเป็นเกมที่แบบ เล่นง่ายด้วยนะครับ และยังไงทุกคนก็ต้องเคยเล่นเกมนี้แน่นอนนะครับ ทุกคนคงมีความทรงจำที่ดีนะครับ กับเกมนี้ อ่ะนี่ทุกคน ผมซื้อโต๊ะให้เขาแล้วนะครับ ลองดู Foxberry ก่อนที่ว่าเขามีคณะอะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจ โอเคนะครับ Biology Computer Science Economics Physics Physiology Villainy นะครับ Art History Communication เรียน Art Drama Fine Art History Language คือผมกะว่าผมจะให้เขาไปเรียนไอ้ Foxberry ดีกว่า ให้เขาเรียน Foxberry ดีกว่าทั้งนั้นนะครับ Apply นะครับ Apply ไป แล้วเพื่อน <laughs> เขาก็ยังไม่กลับอีกนะทุกคน เขาก็ยังยืนดูเรากินข้าว คือผมอย่างที่บอกนะครับ ผมจะไม่สร้างบ้านอะไร เพราะว่าผมจะพาทุกคนไป มหาลัยนะครับ ผมเลยไม่สร้างบ้าน เพราะว่าถ้าสร้างบ้านเนี่ยผมกินเวลาไปเป็นชั่วโมงแน่นอนนะครับ กว่าจะเสร็จ ก็เลยขอไม่สร้างดีกว่านะครับ สมัคร ตอนนี้สมัครมหาลัยไปแล้ว แต่มหาลัยยังไม่ apply เรานะครับ เรายื่นคำร้องไปแล้วแหละ แล้ว <laughs> ปวด <laughs> มีมาเข้าห้องน้ำด้วยนะ บ้าแล้ว <laughs> อ่ะ ขอให้ออกไปนะครับ เจอกัน เท่านั้นแหละนะครับ โอเคครับทุกคน เรา ฮะ อะไรกันครับเนี่ย ทำไมเราไม่สามารถเรียนได้เหรอ เราไม่สามารถเรียนพวกนี้ได้นะครับ ว้าว ไม่เป็นไรนะครับ ครูประดิษฐ์จันทร์โอยั๊วะของเราต้องมีที่เรียนนะครับ ดูมหาลัยหน่อยสิ enroll เลยครับ ที่จะเข้าการต้องการเข้ามหาลัยนะครับ มา นี่แหละทุกคนสิ่งที่ผมต้องการที่จะทำให้ทุกคนดูนะครับว่า ผมจะทำอะไรนะครับ ผมจะเรียนอะไรดีระหว่างเขียวกับแดง ผมชอบสีแดง ไม่ยากนะครับ นี่เรียนมาจบงานทำงานด้านศิลป์นะครับ อันนี้เป็นผู้จัดการเป็นนักข่าวนะครับ ผู้จัดงานกุศล นี้เป็นนักอาหาร อันนี้เป็นเน็ตไอดอลนะครับ อันนี้เป็นฟรีแลนซ์นะครับ เป็นสไตลิสต์ก็ได้นะครับ History ครับ เป็น Judge เป็น Officer เป็นนักการเมือง อาชีพนี้ถูกใจนะครับ อาชีพนี้ถูกใจ โจรสลัดกลางห้วงอวกาศ เฮ้ย มันมีงานนี้ด้วยเหรอวะ แต่ไม่นะครับ ผมจะให้เขาเป็นนักการเมืองนะครับ เพราะว่ายังไงเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่แล้วนะครับ คุณประดิษฐ์จันทร์โอยั๊วะของผมนะ ผมเลือกเรียนไป3คลาสแล้วกัน แล้วผมจะเลือกอีก1อันเป็นอะไรดีนะ Everyday Holiday Singing งั้นเหรอ Fishing Fitness อ่ะ Fitness แล้วกันนะครับ เพราะว่าคุณประยุทธ์เนี่ยครับ จันทร์โอยั๊วะของเราเนี่ยครับ ต้องมีร่างกายที่เข้มแข็งและจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ เฮ้ย แล้วทำไม <laughs> เดี๋ยวนะ มันเหมือนกันเลยเนี่ย <laughs> มันเหมือนกันเลยเนี่ย แต่ทำไมมันแพงกว่า ไม่เป็นไรนะครับ เราแบนแพงนะครับ อันนี้เป็นค่าเรียนของเรานะครับ 1,253 จะเรียกว่าอะไร ซิมเมเลียน นะครับ ซิมเมเลียน อันนี้คืออะไรเนี่ย Pay with student loan ก็คือเป็นกู้เรียนนั่นเองนะครับ ไม่เป็นไรครับ เรามีเงินพอ เราจ่ายเองไปเลยครับ ไปนะครับ กว่าเราจะได้มหาลัยนี่ยากเหมือนกันนะ ผมน่าจะได้เรียนให้ทุกคนดูนี่ไม่กี่วันนะ เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคุณประดิษฐ์ที่เขาจะได้เป็นนักการเมืองนะครับ เราต้องไปเรียน เราต้องพาเขาไปเรียนกันก่อนนะครับ ว่านักการเมืองที่ดี มันควรจะมีทักษะอะไรบ้างนะครับ ในการเรียนรู้นะครับ เราก็จะไปพาเขาไปมหาลัยนะครับ ถ้ามีจปรที่ผมพาเขาไปจปรแล้วนะ <laughs> นี่ โอ้โห และเราก็มาอยู่กับเกเบียลนะครับ แล้วก็เทอริเคนนะครับ อุ้ยแล้วมีพลุอะไรอยู่เนี่ย เราแนะนำตัวเขาก่อนดีกว่านะครับ เราต้องมีเพื่อนเยอะไว้ก่อนนะครับ โอ้โห มอของเรานะครับ สวยงาม ผมเรียกมออะไรไปนะ สีแดง ผมจำไม่ได้แล้วมอตัวเองชื่ออะไรนะครับ Foxbury นะครับ Foxbury นะครับ แล้วเรามาเลือกห้องนอนของเราดีกว่าว่าเราจะนอนห้องไหน สีดำ ยังไม่มีใครนอนนะครับ โอเค งั้นเราเอาเป็นเตียงเราเลยกัน ขอเช็คก่อนว่าเขามีเรียนกี่โมงนะครับ วันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ยังไม่มีเรียนอยู่ดีนะครับ การบ้านยังไม่ได้เริ่ม งั้นเรามาให้เขาทำการบ้านก่อนไหม ดู homework โอ้โห แล้วมีหลายวิชามากนะครับ ดู Law and Order ก่อนเลยนะครับ ทำการบ้านไป แต่มหาลัยทุกคนมันจะไม่ดีอย่างหนึ่งคือ มันไม่มีห้องครัวเว้ย ผมเคยเล่นแล้วแบบ ซิมผมหิวจัดๆเลยอะ แต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้อะ ผมเห็นแบบนี้แล้วผมนึกถึงมหาลัยที่เกาหลีมากๆนะครับ ถามว่าเคยไปเรียนหรอ ไม่นะครับ เคยเห็นนะครับ ให้เขายืนกินไปนะครับ เปิดเพลงให้เขาฟังไปด้วยนะครับ มันต้องฮิปฮอปแน่นอนนะครับ เฮ้ยแล้วเขาเป็นอะไรเนี่ยเอลลี่เอลลี่เขาเป็นอะไรครับอุ้ย แล้วเรายังไม่ได้แนะนำตัวกับเขาเลยนะเอลลี่เนี่ย เดี๋ยวเราไปแนะนำตัวกับเขาก่อนดีกว่านะครับ เราเห็นเขานอนร้องไห้แล้วเรารู้สึกสงสารมากๆเลยนะครับเราต้องเดินไปปลอบใจเขาครับ
Finoza.
เออนี่เรานี่เออชื่อประดิษฐ์นะ เรานี่จะมาเป็นนักการเมืองที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตแล้วเธอล่ะ
Yarl. Lamima Goyip
Him.
เธอชื่อเอลลี่อย่างนั้นเหรอ
Pogra.
Ashkal Smeeba.
ใช่แล้วฉันนี่แหละชื่อเอลลี่
Unkim Panipa Spoid.
อุ้ยจริงปะเนี่ย
Finaib.
เราไม่เคยเห็นคนชื่อเอลลี่มาก่อนเลยเนี่ย
Lavaro Rani.
มึงพูดเยอะเหมือนกันนะไอ้ประดิษฐ์
Robin Sliboon, huh?
<laughs> เกือบหลุดเกือบหลุด
Lucinid Zarspa.
นะครับ
Killing.
ห้องคนนี้คือแบบ private มากๆอะ แล้วประเด็นคือเขาเป็นผู้ชายเว้ย แต่ห้องเขาคือแบบ ธีมชมพูสุดๆอะแล้วทุกอย่างเป็นที่รวมนะครับทุกอย่างสามารถแบบยืนคุยกันได้แม้กระทั่งในห้องน้ำนะครับ
Yazoo. Timbus.
อาบน้ำก็คือห้องรวมนะครับ School Spirit Day is happening Fox Community Stop by and join in the cheer ตอนนี้เรา รู้สึกจะเกลียวกราดมากๆนะครับการป้องกันบ้านก็ยังไม่ได้ทำ ตะโกนครับตรงห้ามไปหนึ่งที นะครับ อ้าวไม่ตะโกนเหรอ โอ้โหเขามีการ รับน้องใหม่กันเกิดขึ้นนะครับที่นี่ อันนี้คืออะไรเอ่ยอุ้ยซื้อชุดได้ด้วยนะครับเรามาซื้อชุดก่อน นี่นะครับเด็กใหม่ เขาแต่งตัวกันแบบนี้นะครับ โอ้โหถือว่าจ้าบเลยทีเดียวนะครับ มหาลัย Foxbury ของเรา แล้วมาเตะได้ไหมลูกนี้ เฮ้ยเตะได้ว่ะโอ้โหมีเตะบอลอย่างช่ำชองโอ้โหทุกคนมาถึงก็ตบมือให้เพราะเราโหดจัด แล้วเขามีปิงปองให้เราเล่นด้วยเรามาเล่นปิงปองกับเพื่อนเราดีกว่า เฮ้ยเอาว่ะเขาเล่นปิงปองกัน
Uh-huh.
คล้ายๆเบียร์ปองเลยอะ <laughs> คล้ายๆเบียร์ปองเลยอะทุกคน เอ้าจะ <laughs> อยู่ดีมายิงเอ๊ะแกนี่เป็นคนยังไงกันนะอ๋อเขาต้องกินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราลงเขาปาลงไป นะครับเราเล่นกันเป็นทีม เอาขอแม่นๆนะประดิษฐ์เอ้ยประดิษฐ์เราเอาวะประดิษฐ์เราเอาวะ กินนะครับกระดกไป เราปวดอื้อมากๆเลย <laughs> ยืนโบกมืออยู่ปวดอื้ออื้อ เดี๋ยวเราขอ กลับหอก่อนนะครับปวดอื้อมากๆแล้วดูท่าเดิน <laughs> เจียมเจียมมากๆนะครับคุณประดิษฐ์ของเรา <laughs> อะไรวะเนี่ย เขาชวนไปแล้วไม่นะครับไม่ไปนะครับเพราะว่าเราเป็นเด็กมหาลัยแล้วครับ เราต้อง ใฝ่เรียนไว้ก่อนนะครับ เพื่อนชวนไปกินเหล้า no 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 ไม่ไปไม่ไปนะครับอย่าไปนะครับ ไปอื้อก่อนเลย อันดับแรก ไปเข้าห้องน้ำซะ ไปลองไปหาโหลดหาซื้อเล่นกันดูนะทุกคน มันเป็นเกมที่แบบว่าค่อนข้างสนุกมากๆนะฮะ แล้วก็ ไปหาซื้ออุปกรณ์กันได้นะครับ อยากได้อะไรบอกพี่นะครับ โอ้ลืมพูดคอนเซปต์เลยวันนี้นะครับ อยากได้อะไรบอกพี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะหามาให้ขายนะครับ <laughs> พี่ไม่ได้จะซื้อให้หรอก มี military introduce ด้วยว่ะ <laughs> คุณชาน่าว้าว สวัสดีครับคุณชาน่า สวัสดีครับผม มี law and order นะครับ แล้วก็ long distance relationships ว่ะ They marry or single they single ครับ they now he is student นะครับ he in university นะครับ ชาน่า do you like this game ชอบไหมครับ ชอบเกมนี้หรือเปล่า คุณชาน่า ผมเดาได้ว่าคุณชาน่าต้องชอบมากๆแน่เลยถึงครับ มาคอมเมนต์ใน stream เลยนะครับ แล้วเราก็แนะนำตัวชายชาติทหารนะครับ สวัสดีครับตะเบะไปหนึ่งที
Hobie Ray Source.
<laughs> ชีวิตนอกเกมเราไม่ดีไม่เป็นไรนะครับ แต่ชีวิตในเกมเราต้องดีไว้ก่อนนะครับ <laughs> นอกชีวิตเราไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรครับ แต่ในเกมเราสามารถ เป็นได้ทุกอย่างที่เราอยากจะเป็นนะครับ เอ้ยผมหลอนอะไรเนี่ยมันในวันอาทิตย์อยู่ผมไม่มีเรียนนี่หว่า แล้วผมจะได้เรียนไหมเนี่ยทุกคน ผมอยากไปเรียนมากๆเลยนะครับ งั้นไม่เป็นไรผม ครูประดิษฐ์มีห้องพักฟรีแล้ว เดือนหน้าหัก 50% นะครับ <laughs> เดี๋ยวครับ ใจเย็นนะครับ หักสัก 20-30 ก็พอนะครับ คุณประดิษฐ์ยังต้องใช้เงินในการเรียนนะครับ ยังต้องมีทุนสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับ <laughs> แล้วเขาเป็นอะไรกันวะเนี่ย มาสีซอ <laughs> สีไวโอลินกันทุกคนเลยเนี่ย โอ้โห แล้วคนนี้เขาใครกันครับเนี่ย เหม็นเปรี้ยวเชียวนะครับ อีเขียวขึ้นมา <laughs> คุณประดิษฐ์เรานี่เป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากๆนะครับ พรุ่งนี้มีเรียนก็นั่งทำการบ้าน แหม เราต้องสร้างสังคมให้ชายชาติทหารอย่างคุณประดิษฐ์นะครับ จันทร์โอยั๊วะนะครับ เดินไปอย่างมาดแมนนะครับ แล้ว มือขวาตะเบ๊มา <laughs>
Shumba Smurf.
Ulti Bot Contest อย่างนั้นเหรอ Go check it out โอเค ไป เราจะไปร่วมงานกัน แต่ก่อนอื่นนะฮะ ขอเปลี่ยนชุดก่อน
Uh-huh.
Start
Bala Yadi.
Foxberry Cheer เอาว่ะ เรามาร้องเพลงเชียร์ โอ้โห เอาว่ะ
Florid. Woohoo!
เออ นะครับ Foxberry ยิ่งใหญ่ Foxberry จงเจริญ วู้ฮู้
Nibs Yarbadoo Zonker Yarbadoo.
แล้วทุกคนแบบ คือเขิมกับเราเว้ยนะ <laughs> โอ้โห ตัวอะไรครับเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรกันเนี่ย ไหนเราขอมาเล่นบ้างสิว่ามันคืออะไรกันแน่ เฮ้ย โคตรเจ๋ง
So.
แน่นอนว่าเราต้องแนะนำตัวอย่างชายชาติทหารนะครับ
Bonita Fuena.
เพราะว่าเขาจะเป็น
Aroga Abenor.
นักการเมืองที่ยิ่งใหญ่นะครับ คุณประดิษฐ์ จันทร์โอยั๊วะของเรา
Guna. Suna.
นะครับ แล้วเตรียมตัวนะครับ
Lano.
ยกมือขวามาครับ ปุ๊บ สวัสดีครับ มันไม่สนใจคุณเลยวะ
Ish, Noisome.
<laughs> เขาไม่สนใจผมเลยอ่ะ คุณโรบอทอ่ะ คุณโรบอทครับ คุยกับผมหน่อย เบ่งกล้ามโชว์ด้วย เบ่งกล้ามโชว์คุณโรบอทหน่อยนี่เห็นกล้ามผมไหมครับ
Amisi.
นี่เห็นไหม You wanna fight man <laughs>
Russia.
มีสั่งอาหารได้ด้วยนะ เรา order drink กันไปหน่อย พันช์ดั่งอลูมิเนีย เหล้าปั่นผลไม้ <laughs> เอานะครับ กินเหล้ากันในมหาลัยกันเลยทีเดียว งั้นเดี๋ยวผมจะเล่นให้จบวันนี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผม มันครบ1ชั่วโมงแล้วนะฮะ ผมว่าเวลาผมไลฟ์ใน1ชั่วโมงคงไม่พอแหละ ต้องเป็น2ชั่วโมง 3ชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะฮะ ไปลองไปหาโหลดกันมาเล่นนะทุกคน เกมนี้สนุกมากนะครับ ไปลองเล่นกันดูได้นะครับ เกมนี้ค่อนข้างสนุกนะครับ เป็นเกมที่ กินเวลาชีวิตเรามากๆนะครับ ชีวิต ภายนอกเราไม่ดีไม่เป็นไรครับ แต่ชีวิตในเกมเราต้องดีไว้ก่อนนะครับ โอ้ยแล้วคนนี้เขาอาบน้ำแล้ว ตอนแรกเขายังไม่ได้อาบน้ำ นะครับ คนนี้เขาอาบน้ำแล้ว ผมดีใจมาก โอเค ทุกคน เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันหมดเวลาของผมแล้วนะครับ ที่จะทำการ stream มันครบ1ชั่วโมงแล้ว ดูท่าแล้ว1ชั่วโมงนี้ไม่พอนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้ อย่างน้อยต้อง2นะครับ ต้อง2ต้อง3แน่นอนนะครับ โอเค ทุกคน ยังไงวันนี้ผม ขอตัวนะครับ แล้วยังไงพรุ่งนี้เจอกันอีกที 3 ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็เปลี่ยนเกมนะ อาจจะไม่เปลี่ยนเกมก็ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกัน 3 ทุ่มครึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม